สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ อ่ะ มารอบบ่ายกันแล้วนะคะ รอบบ่ายค่ะ เมื่อเช้าเป็นยังไงล่ะ นิปก นิปรุก ปก นิปรุก ได้อยู่นะ ไปมืด เน้นๆด้วย 1เขาต้องมาคู่กับ7นะทุกคน ประมาณนี้นะคะ จีน 27348 มาแต่48นะคะ มาแต่4นะคะทุกคน อันนี้คือหลุดนะคะ 37พันนะว้าว ห่างเด้ห่างเด้ห่างมาอยู่นะคะ ห่างมานะ ห่างมาอะไรมา5 156โห157ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> จริง ไปรอบบ่ายกันแล้ว รอบบ่ายไปทางไหนรอบบ่ายไปทางไหนเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปนึงทุกคนมันยังไม่ทันได้นี่ โอเคได้ละ4521 4521 แล้วก็ นะคะ ถ้า 17 กับ ถ้า 07 กับ 10 มาอีกก็คือฮานะทุกคน 21 10 14 17 45 เน้น 75 นะคะ
น้ำแข็ง 10 บาทครับ
นี่นะคะ ไปจีน 1708 25 อย่าบอกว่าได้ข้าวเหนียวมาอีกอะ <laughs> ได้ข้าวเหนียวมาแน่เลยอะ ฮะ ได้ข้าวเหนียวมาแน่ๆหนูว่า เขาไม่ขายเหรอ
ไม่อยู่ข้างใน
ไอ้ ทำไมนะ ไม่ข้าวเหนียวเท่าไหร่ <laughs> อ่ะแล้วไงหน้ากากเท่าไหร่80อ๋อ พี่ยักษ์เขาจำพี่ยักษ์เขาจำพี่ยักษ์ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรยังมีอยู่พี่ <laughs> 07เอา
บายเว้ย
เอ้ย17 08กินข้าวเช้าตอนนี้นะ โอ้โห หิวแย่เลยอ่ะ 81 84 87กินข้าวเช้าตอนเที่ยง โอ้โห มันไม่ใช่ข้าวเช้าแล้ว มันอันนี้กันไป อู้ไม่เอาไม่เอา พอถอบพอถอบพี่น้อง <laughs> เจ้าของ นานมานี่ <laughs> ห้าง
มีโค้กขวดอีกไหมคะ
17 03 เผลอไม่ได้นะ ตัวเน้นเนี่ยบอกเลย เพราะว่าเขามาจาก อันเนี้ยเขามาจากห่าง VIP นะทุกคน ห่างปกกับห่างวีเขาชอบสลับกันนะหนูบอกเลย เราก็เลย ตัวเน้นอาจจะเยอะสักหน่อยนะคะ 62 65 69 นี้บ่ายปกนะ อาจจะไม่ทัน นี้บ่ายวีอาจจะไม่ทันนะคะ แต่เดี๋ยวต้องไปจีนเลยนะคะ เดี๋ยวทำคลิปเพราะหนุ่มไปไม่ทันแล้ว หนูหลับ ทำหลายอย่างค่ะทุกคน แก้วเป็นแม่ค้านะคะ ก็เลย คือยังไงล่ะ คือแบบว่า 72 ลูกค้ามาก็ต้องไปบริการลูกค้าก่อน <laughs> อันนี้เรื่องจริง นะนี่ ห่างบ่ายปก ห่างบ่าย เอ้ย ห่างบ่ายวี ห่างบ่ายปกนะคะ ห่างบ่ายปก จีนบ่ายปก แล้วก็นี่บ่ายปกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าใครไปนี่บ่ายวีนะทุกคน หนูจะบอกว่าถ้าไปนี่บ่ายวีให้ไป 3918 นะคะ ไปนี่บ่าย นี่บ่าย นี่บ่าย นี่บ่ายนะคะ ประมาณนี้